คำเตือน ช่องนี้ซื้อจริง อี พี ที่ หนึ่ง รับซื้อเหรียญเสี้ยว มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีครับผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะพบกันวันนี้เป็นคลิปวิดีโอปอป่ามาประกาศรับซื้อ รับซื้อเหรียญทองแดง ชนิดราคาเสี้ยว ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อ เอฟ ซี ฮะรูปแบบของพระบรมรูปพระสยามเทวาธิราชนะฮะหรือว่าทองแดงเสี้ยว ตาจอปลอนะฮะด้านหลัง ช่อชัยพฤกษ์ นะทั้งสองบล็อกสองแบบเลยปอป่ารับซื้อนะฮะอืมปอป่ารับซื้อต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหมูลค่าวันนี้ เอฟ ซี ฮะนะอืมที่รวบรวมไว้มูลค่าที่ซื้อมาเนี่ย เอฟ ซี โอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่า มูลค่าถึงราวๆเป็นหมื่นหลัก หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่มีเหรียญทองแดงเสี้ยวเก็บสะสมไว้ เอฟ ซี ฮะคลิปนี้ไม่ควรพลาดปอปารับซื้อ เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน มีตำหนิ ผ่านการใช้งานมามากแบบนี้นะปอปาก็รับซื้อนะโอเคเนาะเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะอืมเหรียญผ่านการใช้งานขอบบินบ้างอะไรบ้างเนี่ยปอปาก็รับซื้อนะรวมถึง เหรียญทองแดงเสี้ยว เอฟ ซี ฮะซึ่งมีสภาพค่อนข้างสวยนะที่มีสภาพค่อนข้างสวยผิวเดิมแบบนี้นะเออราคาก็แตกต่างกันไปราคาตามท้องตลาดเหรียญณปัจจุบันวันนี้ แล้วก็ยังไงดีอืมราคาแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมากหรือเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยนะ เอฟ ซี อยู่ในสภาพผิวเดิมนะปอปารับซื้อทั้งหมดเลยโอเคเนาะ ก็ เอฟ ซี ฮะวันนี้ปอปามีตัวอย่างให้ดูกันค่อนข้างหลายเหรียญเลยต้องบอกก่อนเลยว่า เอฟ ซี ฮะมูลค่านี่หลักหมื่นเลยเดี๋ยวปอปาจะหยิบ อ่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานมากปอปารับซื้อมาอะไรราคายังไงยังไงเท่าไหร่แล้วก็ถึงเหรียญใหม่สวยงามปอปาจะเลือกหยิบให้ เอฟ ซี ได้ดูกันโอเคเนาะเอาคร่าวๆเลย เอฟ ซี นะฮะว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานมากแล้วก็เหรียญที่ค่อนข้างมีสภาพผิวเดิมดูดีสมบูรณ์ปอปารับซื้อณปัจจุบันวันนี้ราคาอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่แต่ภาพรวม เอฟ ซี ฮะปอปาบวกลบราคาบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย ตรงนี้ ทั้งผ่านการใช้งานมากและ ผิวเดิมดูดีๆเนี่ย เอฟ ซี รวมแล้วว่ากันว่าหลักหมื่นเลยโอเคเนาะ เอฟ ซี ก่อนดู แต่ละเหรียญราคาประมาณประมาณเท่าไหร่เนี่ยปอปาฝากสักนิดนึงนะฮะฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ครับ เอฟ ซี ฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของปอปาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปที่ปอปาจะเผยแพร่ออกไปนะฮะโอเคเนาะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ก่อนแล้วก็สักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์โอเคเนาะขอบคุณมากนะฮะ เอฟ ซี ฮะเหรียญทองแดงเสี้ยวสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะสมัยรัชกาลที่ห้าต้องบอกก่อนเลยว่าอืมผลิตออกมาเนี่ยมีสองแบบสองบล็อกพูดกันแบบนี้เลยนะฮะถ้าเอากันจริงๆแล้วเนี่ยก็ จะมีเนี่ย เอฟ ซี ดูเอานะฮะนี่คือด้านหน้า เรียกกันว่าบล็อกที่หนึ่งแบบที่หนึ่งแล้วก็แบบที่สองอย่างนี้ดีกว่านะฮะ นี่คือเหรียญทองแดงเสี้ยวสมัยรัชกาลที่ห้า ที่ผลิตออกมามีมีประมาณสองแบบสองบล็อกแบบนี้ถ้าบล็อกแรกด้านหน้าจะเป็นรูปตาจอปรอนะฮะเหรียญเนี้ย สำหรับเหรียญที่สอง เอฟ ซี ฮะถัดมาก็จะเป็นเหรียญทองแดงชนิดราคาเสี้ยวด้านหน้าเป็นพระบรมรูปนี่คือด้านหน้าทั้งสองบล็อกนะฮะ อืมแล้วเรามาพลิกดูด้านหลังกันนะฮะพอมาพลิกดูด้านหลัง เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพลิกอย่างนี้เลยปึ๊บก็สลับด้าน ครับ เอฟ ซี ฮะเนี่ย แบบตาจอปลอด้านหลังเป็นช่อชัยพฤกษ์นะฮะแล้วก็เขียนคำว่าเสี้ยวสี่อันเฟือง ก็ผลิตออกมาหลายปีจศเช่นเดียวกันนะปอป่าหยิบมาเนี่ยเป็นปีจศหนึ่งสองสี่สี่ใช่ไหมเออแต่ว่าเหรียญเนี้ยด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพอพลิกมาด้านหลัง เอฟ ซี ฮะจะเป็นพระสยามเทวาธิราช อ่ะรุ่นนี้จะอยู่ในปีจศหรือว่าจุลศักราชหนึ่งสองสี่สี่ หนึ่งสองสามหก หนึ่งสองสามแปดประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็น พระบรมรูปพระสยามเทวาธิราชเนี่ย เอฟ ซี ฮะจะ รู้สึกว่าจะย้ายมาผลิตในอ่าเป็นเป็นรูปแบบของรศหรือว่ากรุงรัตนโกสินทร์ซะส่วนใหญ่นะฮะอืม ก็จะมีอะไรดีอ่ารศรศหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เอฟ ซี สรุปก็คือ ผลิตออกมามีสองบล็อก อืม ประมาณนี้โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวปอปาจะให้ดูสภาพผ่านการใช้งานนะฮะที่ปอปารวบรวมไว้แล้วเนี่ย ให้ดูสภาพผ่านการใช้งานก่อนว่าราคาณปัจจุบันวันนี้ปอปารับซื้อมาเท่าไหร่ นะฮะ หรือว่าจะดูเหรียญสวยก่อนดูเหรียญราคาแพงก่อนในชุดนี้โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวดูเหรียญที่มีราคาค่อนข้างแพงที่สุดอยู่ในชุดนี้ ครับ เอฟ ซี ฮะเหรียญเนี้ยปอปารวบรวมซื้อมาตั้งแต่ราวปีสองปีสามปีที่แล้วนะฮะเหรียญสภาพดีๆปอปาก็เก็บไว้ อย่างเดี๋ยวป่าดูก่อน นะเหรียญที่จะมีราคาแพงในชุดนี้จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงเหรียญสวยนะฮะก็น่าจะเป็น เหรียญนี้นะฮะ ครับ เอฟ ซี เหรียญนี้นะเหรียญนี้ปอปาซื้อมาเนี่ยรู้สึกว่าซื้อมาตอนแรกๆเลยตอนตกลงราคากับเจ้าของเหรียญเขาเนี่ยอืมก็ต้องบอกว่าเขาเก็บเหรียญไว้ได้ดีนะ เอฟ ซี เนี่ยสภาพสวยเลยอย่างเหรียญเนี่ยปอปาซื้อมาเนี่ยตอนแรกๆที่เริ่มรับซื้อเหรียญเสี้ยว เอฟ ซี ฮะเหรียญเนี้ยซื้อมาเมื่อก่อน ราคานี่ ระดับพันห้าเลยนะเนี่ย เอฟ ซี ระดับพันห้าเลย เพราะว่าอืมราคาเหรียญเมื่อย้อนหลังไป สองสาม ปีเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ารับซื้อราคาสูงถ้าเหรียญสภาพสวยเหรียญเนี้ยอยู่ในสภาพผิวเดิมๆเลยนะฮะอืมไม่ขัดไม่ล้างนี่เป็นเหรียญสภาพผิวเดิมๆแต่ว่ายังไม่ถึงแชมป์โลกนะอืมต้องบอกว่าสภาพประมาณนี้ เอฟ ซี ปอปาซื้อมานี่ง่ายๆว่าแตะหลักพันเนี่ยสองเหรียญนี้ แล้วก็มีเหรียญเหรียญไหนอีกเอ่ยแล้วก็อย่างเหรียญนี้ด้วยเนี่ยอย่างเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกัน ราคาซื้อมาต้องย้อนหลังไปให้ฟังใน เอฟ ซี ฮะนะเนี่ยทั้งสามเหรียญเนี่ย บอกกันจริงๆตรงๆเลยฮะเหรียญหนึ่งเนี่ยปอปากล้าซื้อมาระดับพันสองพันห้าเลยนะพันสองพันห้าเลยนะเพราะว่าเป็นเหรียญสภาพผิวเดิมๆนะฮะสภาพผิวเดิมๆนะโอเคเนาะเมื่อก่อนนี้ต้องบอกว่าซื้อแพงนะต้องซื้อแพงนะแล้วก็เหรียญที่แพงถัดมาพูดถึงเหรียญสภาพดีๆใช่ไหมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวป๋าให้ดูก่อน ก็ก็น่าจะเป็น อ่าปอปาก็จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะว่าว่าว่าเหรียญไหนราคาที่ค่อนข้างแพงเนี่ยปอปาลงไว้นี่ครบชุดเลยนะฮะที่ถัดมาก็น่าจะเป็นเหรียญนี้ เอฟ ซี นะฮะอืมแต่เดี๋ยวนี้ก็ที่จริง เหรียญนี้ เอฟ ซี ถ้าเนี่ยเนี่ยเขา ที่จริงสภาพพื้นผิวเหรียญเขาก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีอยู่แต่เขาติว่า เอฟ ซี เขามีขอบบินนิดนึงอย่างเหรียญนี้ย้อนหลังไปต้องใช้คำว่าย้อนหลังเหรียญตรงนี้ปาต้องต้องบอกว่าย้อนหลังทั้งหมดเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเลยเพราะซื้อมาราคาแพงนะฮะ อย่างเหรียญนี้เมื่อก่อนป้าป๋าก็ซื้อมารู้สึกจะจะประมาณแปดร้อย เก้าร้อยนะฮะถ้าขอบเขาไม่บิ่นด้านบนเหรียญนี้ก็จะตกที่พันกว่าราคาย้อนหลังไปนะใน เอฟ ซี ด้วยไม่กี่เหรียญก็จะปาไปครึ่งหมื่นแล้วนะแล้วอย่างเหรียญเนี้ยอย่างเหรียญเนี้ยอืมขอบเหรียญกลางเหรียญเขาสวยมากเลย เอฟ ซี ด้านหน้าด้านหลังก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง นะฮะถ้าย้อนหลังไปเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเหรียญเนี้ยปาซื้อมาประมาณแตะแตะใกล้ๆประมาณเก้าร้อยประมาณพันเหมือนกันประมาณ แปดเก้าร้อย นี่แหละนะโอเคเนาะนี่คือเหรียญสภาพค่อนข้างจะสภาพดีที่ปอปาซื้อตั้งแต่ สองสาม ปีที่ผ่านมาใน เอฟ ซี อืมสภาพถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเลยก็อาจจะมีบ้างถ้าสภาพผิวมีรอยย่นๆมีรอยบุอะไรประมาณนี้นะฮะ เอฟ ซี ราคาก็จะ drop ลงไปอย่างนี้ซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้วก็ สองสาม ปีที่แล้วก็น่าจะประมาณ เหรียญละ หกเจ็ดร้อย นะหรือมากกว่านี้นี่แหละอืมเนี่ย เอฟ ซี ฮะมีเหรียญสภาพถ้าย้อนหลังไปราคาดีๆก็ต้องย้อนหลังไปเมื่อก่อนเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอืมประมาณนี้นะฮะ ครับ เอฟ ซี ฮะนี่คือ เหรียญที่มีสภาพค่อนข้างสวยงามที่ป้าป๋าให้ดูกันนะฮะอืมที่ย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีที่ป้าป๋าซื้อมาเหรียญหนึ่งก็ที่ป้าป๋าบอกไปฮะ สองสาม เหรียญที่สวยๆนี่ก็ราคาประมาณ พันสี่ พันห้า นะฮะต่อเหรียญเลยนะอืมราคา พันสี่ พันห้า ป้าป๋าว่าเหรียญนี้ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะเหรียญนี้น่าจะโอ้เกินเกิน พันสี่ พันห้า ด้วยที่ป้าป๋าซื้อมานะฮะอืมแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่ มาดูเหรียญที่เป็นสภาพผ่านการใช้งานที่ป้าป๋าบอกว่าเออซื้อมาเมื่อก่อนเนี่ยราคาก็สูงเหมือนกัน เอฟ ซี ลองดูยังไงดีดูสองเหรียญนี้ก่อนไหมอืมเนี่ยนะฮะ เอฟ ซี สภาพผ่านการใช้งานเยินๆแบบเนี้ยถ้าย้อนหลังไปเมื่อก่อนเนี่ยเหรียญหนึ่งก็ต้องโดนประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะฮะยังไงก็ไม่ขาดสามร้อย นะถ้าราคาย้อนหลังไปนะ เอฟ ซี เห็นว่าพอมาปัจจุบันวันนี้อืมก็ราคาเหรียญเนี่ย จะจะ drop ลงค่อนข้างมากเลยนะฮะค่อนข้างมากเลยอืมนะ อย่างอย่างสมัยก่อนเนี่ยเหรียญก่อนๆแบบนี้ เอฟ ซี นะฮะผ่านการใช้งานแบบนี้ขาดการเก็บรักษาใช่ไหมก็จะซื้อกันอย่างน้อยๆก็ต้องโดนเหรียญละสามร้อยนะฮะเหรียญละสามร้อยเมื่อก่อนซื้อสามร้อยเขายังไม่อยากจะขายเลยนะ เอฟ ซี นะฮะอืมเมื่อก่อนสามร้อยนี้เขายังไม่อยากจะขายด้วย นะโอเคเนาะ ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าเหรียญย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีป้าปาต้องมีความจำเป็นต้อง อ่ารื้อราคาปลุกราคาเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมามาให้ เอฟ ซี ได้ฟังได้ดูกันนะฮะโอเคเนาะเมื่อก่อนต้องยอมรับว่าราคาแพงมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอยู่เหรียญหนึ่งนะฮะ ที่ปอปาซื้อมาแบบต้องบอกก่อนเลยว่าสภาพเยินๆระดับเนี้ย เอฟ ซี เนี่ยสภาพระดับเนี้ย เอฟ ซี นะฮะสภาพเยินๆระดับเนี้ย เนี่ยเหรียญเนี่ยปอปาซื้อมาประมาณ พันห้าร้อย เลยถ้าปอปาจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าปอปาจำไม่ผิดสภาพเยินๆแบบเนี้ยผ่านการใช้งานมากๆระดับเนี้ย เอฟ ซี ปอปาซื้อมา พันห้าร้อย เนี่ยเหรียญนี้ถ้าปอปาจำไม่ผิดนะฮะ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเป็นเป็นปีที่หายากนะฮะเป็นปีที่หายากที่สุดตามข้อมูลที่ถูก จารึกกันมาบันทึกกันมานะฮะเพราะว่าเหรียญผ่านการใช้งานมากๆคามือป่าปีนี้ เอฟ ซี ฮะ เป็นปีรศ หนึ่ง หนึ่งเก้านะฮะปีรศหนึ่งหนึ่งเก้าใน เอฟ ซี ฮะเป็นปีที่หายากนะฮะหายากตรงไหนเอ่ย ความหายากแล้วก็ราคาแพง เอฟ ซี ฮะจะอยู่ที่ด้านหน้านะฮะอืม เอฟ ซี ดูนะสภาพเยินระดับเนี้ยเนี่ยปอปาซื้อมา พันห้าร้อย ที่กล้าจ่าย พันห้าร้อย เอฟ ซี ฮะราคาเนี้ยต้องดูด้านหน้านะฮะ เพราะว่าเหรียญทองแดงเสี้ยว รอสอหนึ่งหนึ่งเก้า เอฟ ซี ฮะบล็อกนี้เป็นบล็อก พระพักแก่หรือว่าบล็อกหน้าแก่นั่นเองนะฮะอืม เอฟ ซี ดูเอานะฮะนะมีอยู่ปีเดียว นะฮะมีอยู่ปีเดียว ที่ มีการบอกว่าค้นพบนะว่า เหรียญทองแดงเสี้ยวนะฮะรศหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยด้านหน้าจะเป็นบล็อกพระพักตร์พระหลวงรัชกาลที่ห้าเป็นพระพักตร์แก่หรือที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านว่าบล็อกหน้าแก่นั่นเองให้ เอฟ ซี สังเกตดูนะเอาให้สังเกตดูนะฮะ มีอยู่แค่รศเดียวนี้แหละ นะเออสังเกตดูนะ ลองเปรียบเทียบดู เอฟ ซี นะฮะอย่างเหรียญนี้เป็นรศอะไรกันเอ่ย อันนี้เป็นรศหนึ่งหนึ่งสองนะฮะหนึ่งหนึ่งสอง เอฟ ซี ดูนะฮะ มีความแตกต่างอันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะฮะบล็อกรศหนึ่งหนึ่งสองแล้วบล็อกอื่นๆนะฮะจะเป็นบล็อกพระพักตร์ธรรมดา เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะ เอาปากเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้พอจะมองสังเกตออกไหมเอ่ยนี่ เอฟ ซี ดูเอานะฮะอืม อ่ะมาดูมาดูรศอื่นกันต่อมีรศอะไรกันบ้างอันนี้รศอะไร อันนี้รศ อันนี้รศหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าก็เป็นบล็อกธรรมดา นะ ประมาณนี้ เอฟ ซี ทุกรศเลยทุกรศเลย เอฟ ซี ฮะจะเป็นบล็อกธรรมดาทั้งหมดเลย นะฮะ จะบล็อกพระพักเหมือนกันทั้งหมดอันนี้ก็รศหนึ่งหนึ่งห้าใช่ไหมเออนะนะอืมประมาณเนี้ยอันนี้รศหนึ่งสองสี่ นี่ เอฟ ซี ดูเอานะฮะเป็นบล็อกธรรมดาเหมือนกันทั้งหมดเลยรศอื่นๆมีอยู่บล็อกเดียวนะฮะ เป็นบล็อกหน้าแก่เนี่ยมีอยู่รศเดียวคือรศหนึ่งหนึ่งเก้า โอเคเนาะก็ คือคลิปนี้ เอฟ ซี ฮะปอปาตั้งใจตั้งแต่ที่จะมาฮะประกาศรับซื้อนะสำหรับเหรียญทองแดงเสี้ยวนะก็มีทั้งเหรียญสภาพใหม่สวยงามนะฮะอืมสภาพใหม่สวยงามแล้วก็สภาพผ่านการใช้งานค่อนข้างเยอะนะนำมาฝากกันก็ราคาที่ให้ไปตอนต้นคลิปก็ต้องบอกว่าเป็นราคาย้อนหลังไปเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาราคาเขายังแรงอยู่นะราคาแรงอยู่อืมก็ปอปาเปรียบเทียบราคาให้ดูกันต่อเลยนะ เอฟ ซี นะว่าราคาเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมากับราคาณปัจจุบันวันนี้ ครับ เอฟ ซี ฮะนะอืมอย่างเหรียญสวยๆอย่างเงี้ย ถ้าย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยปอปารับซื้อมาประมาณพันกว่าบาท นะพันกว่าบาทอืม แต่ถ้าเหรียญนี้ มาประเมินราคาซื้อเข้าตอนนี้ เอฟ ซี ฮะราคาก็น่าจะอยู่กันที่หลักร้อย หลายหลายร้อยโอเคเนาะ โทษทีฮะ เอฟ ซี ฮะปอปาไม่ตัดคลิปนะปอปารู้สึกว่าจะแพ้อากาศโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้สภาพสวยๆแบบเนี้ยเมื่อก่อนปอปาซื้อมานะฮะอืมก็ราคาเนี่ยตกพันกว่าบาทเลยสภาพผิวเดิมแบบเนี้ยนะฮะนะเออแต่ถ้าณปัจจุบันวันนี้ราคาสภาพสวยๆแบบนี้จะอยู่ที่หลักร้อย หลายหลายร้อยเท่านั้นเอง นะโอเคเนาะคราวนี้เรามาดูเหรียญที่ผ่านการใช้งานแยกๆกันนะฮะ เอฟ ซี อืมมาดูเหรียญที่ผ่านการใช้งานแยกๆกันอ่ะปะปาหยิบมาสองเหรียญแบบนี้ อ่ะ นะฮะ สภาพผ่านการใช้งานเกรด C แบบนี้เออถ้าเมื่อก่อน เอฟ ซี ฮะต้องบอกว่าอย่างน้อยๆก็ต้องต้องต้องโดนละเหรียญละสามร้อยนะปะปารับซื้อเข้ามาเนี่ย อืม แต่ถ้าราคาณปัจจุบันวันนี้ เอฟ ซี ฮะ ราคาจะอยู่ที่ หลักหลายหลายสิบ ถึงหลักร้อยจากกี่ร้อยกี่สิบเท่านั้นเอง โอเคเนาะนี่คือราคา นะของเหรียญทองแดงชนิดราคาเสี้ยวสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะราคาในอดีตย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะฮะอืมแล้วก็ราคาณปัจจุบันวันนี้โอเคเนาะก็ปะป่าได้หยิบยกมาให้ดูกันอืมหมดทุกเหรียญประมาณนี้เลยนะฮะนะสภาพผ่านการใช้งานย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วสภาพใหม่สวยงามที่ย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเราก็มาเปรียบเทียบราคาณยุคปัจจุบันวันนี้ด้วย เอาละ เอฟ ซี นะฮะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าย้อนหลังไป สองสาม ปีนะฮะ กล่องเนี้ย ปะป่าซื้อมา เอฟ ซี มูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะฮะไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อให้อีกเช่นเดิมนะฮะใครที่มีเหรียญทองแดงเสี้ยว คลิปนี้ล่าสุดราคา จะอยู่ที่ปอปาประมาณให้ไปนะฮะอืมราคาย้อนหลังในอดีตราคาแพงแล้วก็ราคาในยุคปัจจุบันวันนี้ เอฟ ซี ต้องดูคลิปแล้วให้เข้าใจนะฮะอืมราคาย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว อืมกับราคาณปัจจุบันวันนี้ปอปาให้ราคาไปในทิศทางไหน เอฟ ซี ต้องแยกด้วยนะฮะนะเวลาท่านส่งรูปเหรียญของท่านมาให้แอดมินประเมินราคาเนี่ยแอดมินเขาจะประเมินราคาณยุคปัจจุบันวันนี้ นะตามสภาพผิวเหรียญด้วยโอเคเนาะนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญทองแดงชนิด ราคาเสี้ยวไม่ว่าจะเป็นตาจอปรอด้านหลังช่อชัยพฤกษ์นะฮะอืมปีจอสอต่างๆแล้วแต่นะฮะแล้วก็ จะเป็นเหรียญทองแดงเสี้ยวด้านหน้าพระบรมรูปด้านหลังพระสยามเทวาธิราชนะฮะ ถ้า เราตกลงราคากันได้ปอปารับซื้อนะฮะปอปารับซื้อนะปอปาพยายามจะให้ราคาให้ความเป็นธรรมกับเหรียญ ที่ท่านส่งมาประเมินราคาเท่าที่ปอปาจะทำได้นะฮะแต่ปอปาต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าราคาเหรียญ เอฟ ซี ฮะนะถ้าย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปี สี่ ปีที่แล้วเนี่ยปอปารับซื้อมาค่อนข้างจะราคาแพงเพราะว่าปอปาขายออกได้แพงนะได้ยังได้กำไรอยู่แต่ถ้ามาในยุคปัจจุบันวันนี้ราคาได้ drop ลงกันเป็นครึ่งหรือไม่ก็เกินกว่าครึ่งกันเลยทีเดียวโอเคเนาะใครที่มี เอฟ ซี ฮะต้องการติดต่อส่งขายนะฮะปอปาแนะนำว่า add ไลน์เพิ่มเพื่อนนะฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง แล้วถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้า และด้านหลังให้ชัดเจนนะแต่ละเหรียญนะถ่ายด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจน แล้วส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เพื่อให้แอดมินเขาประเมินราคาถ้าเราตกลงราคากันได้ปอปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านครับ เอฟ ซี ฮะคลิปนี้ก็ปอปาพา เอฟ ซี มาดูเหรียญทองแดงเสี้ยวกันทั้งสภาพผ่านการใช้งานและสภาพใหม่สวยงามราคาย้อนอดีตไปนะฮะอืมแล้วก็ราคาในยุคปัจจุบันวันนี้นะโอเคเนาะใครมีเหรียญทองแดงเสี้ยวในคลิปนี้ติดต่อช่องของปอปามาต้องบอกก่อนเลยว่าปอปารับซื้อจริงนะฮะนะคลิปนี้ปอปาตั้งเป็นคำเตือน อี พี ที่หนึ่งคำเตือนช่องนี้รับซื้อจริง อี พี ที่หนึ่งนะฮะก็คอยติดตามดูคำเตือน อี พี ที่สองว่าปอปาจะประกาศรับซื้อเหรียญอะไรชนิดราคาเท่าไหร่ของราชการเท่าไหร่นะฮะก็อย่าลืมติดตาม อี พี แล้วกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเพราะว่าปอปาจะตั้งเป็นหัวข้อนะฮะคำเตือนช่องนี้ซื้อจริงเป็น อี พี ต่อๆไปนะฮะน่าจะใช้กันเป็น อี พี ยาวๆไกลๆไปเลยนะฮะ เอฟ ซี โอเคเนาะรายละเอียดควรเข้ามาดูในเนื้อหาสาระของคลิปด้วยนะฮะ เอฟ ซี ไม่ควรดูที่ปกคลิปอย่างเดียวนะไม่ควรดูที่ปกคลิปอย่างเดียวควรจะเข้ามาดูในเนื้อหาสาระเพื่อความเป็นจริงโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับช่องนี้ซื้อจริงคำเตือนช่องนี้ซื้อจริง อี พี ที่หนึ่ง